ข้ามแม่น้ำสอง โรงพยาบาลสอง กรมทางสอง โรงเรียนศรีบุญเรือง
ไอ้ติกไปไหนติก ติกก็ให้วัดนะติก
วัดศรีบุญเรือง
ร้านขาย
ร้านขายของชำ
ร้านกล้วยทอด
ร้านกล้วยทอดวันนี้หยุดครับ ของดัง อย่างลูกชิ้นบุรีรัมย์เลย ตลาด ดั้งเดิมตลาดศรีบุญเรือง ตำนาน50 ปี บรรยากาศยามเย็น ร้านลาบ101ก็ยังมาอยู่นี่ ยานยำ ผัดไทยกุ้งสด เสริมสวย ย่านธุรกิจ กาแฟโบราณ ครับ
โอ้